นี่นะ เราจะแกงหน่อไม้ นี่ก็ค่ะแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนเอ้ย ไปบ้านอยู่ใกล้ สกลนคร <laughs> พวกศรีสุพรรณ แวะมารับได้เลยค่ะ มารับได้เลย อันนี้หน่อไม้บง บงคม เป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนี้ รถดวงค่ะ เป็นไหม ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เราก็ไม่เอาค่ะทุกคน ไม่เอาตัวนี้เอา ไม้เราเยอะแยะ ทีนี้ ก็ย่าง ประมาณนี้เดี๋ยวไปนึ่งไว้นะคะ นี่ก็จะไปทำปุ๋ยค่ะ ดูก่อนทำหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะ อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะแป๊บเดียวค่ะ เอาไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เรียบร้อยค่ะทุกคน ขอบคุณหกท่านนะคะ ขอบคุณหกท่านค่ะ ให้ดูนะคะ ที่เราปอกแล้วนะคะอันนี้ที่เราปอกแล้วนะคะ อันนี้ไม้ประดับของเราค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหกท่านที่มาให้กำลังใจเด้อ ขอบคุณมากเลย อันนี้หน่อไม้หน่อไม้ไผ่เลี้ยงค่ะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยง อยู่นี่จะปลูกหน่อไม้ไผ่เลี้ยง หน่อไม้บงหวานก็มีนะคะ แล้วก็บงหวานบงขมกิมซุง ซางหมุนนี้ เดี๋ยวหามาปลูกค่ะ เอามาปลูกแล้วมันตายค่ะ เราก็ หน้าฝนนี่ก็มันจะออกเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่มันออกหน้าแล้งเนาะ เราก็รดน้ำค่ะทุกคน แต่ว่าเราต้องดูว่ามันคุ้มไหม คุ้มไหมกับการที่เรารดน้ำให้มันเกิดหน่อ มันมันจะมีวิธีอยู่นะคะ คือว่าจะถมเอาปุ๋ยใส่แล้วก็ถมเอาใบใบไม้อะทับถูตรงโคนมันแล้วก็รด นะคะ บางคนเขาก็อาจอาจจะใส่ปุ๋ย มูลสัตว์เนาะมูลวัว อย่างนี้เอาใส่แล้วก็รด เดี๋ยวมันก็ออกนะคะ เขาเขาจะทำขายหน้าแล้งหน้าที่ไม่มีหน่อไม้นะคะ ทุกคน มันก็จะทำได้เหมือนกันค่ะ แต่อันนี้เราแค่นี้เราก็ไม่หวาดไม่ไหวค่ะ ทุกคนเราสับเกือบทุกวันแล้วทีนี้เราก็จะจะถนอมอาหารหมายความว่านึ่งนึ่งใส่ถุงพลาสติก รอบหนึ่งแล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็แขวนไว้นอกตู้เย็นค่ะ มันจะยืดอายุได้อย่างน้อยก็หกเดือนนะคะหกเดือนถึงหนึ่งปีค่ะแต่สีมันสีมันจะคล้ำนิดนึง สีมันจะออกออกสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มนิดนึงเราก็ล้างมันไม่ได้บูดไม่ได้เน่าไม่ได้เป็นเชื้อราอะไรนะคะเราก็ทำคีบคีบเขาเรียกว่ารักษา ไม่ให้มันปนเปื้อนขณะเราเราแพ็คนะคะแพ็คถุงนะ อ่ามันก็จะได้เนาะแต่ว่าอย่างนี้ก็ก็มีคลิปอยู่ค่ะ ก็ก็ลองดูนะถ้าใครที่มีหน่อไม้เยอะๆอันนี้ก็ทุกสามวันจะมาสับหน่อค่ะทุกคนกินกินไม่หวานไม่ไหวแจกไม่หวานไม่ไหวแล้วก็